ทองคำพุ่งขนาดนี้ใครรวยสุด หลายคนไม่รู้ว่าช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาทั้งจีน อินเดียหรือโปแลนด์แห่กักตุนทองคำกันมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะจีนที่ซื้อทองคำเข้าคลัง สามร้อยสามสิบเอ็ด ตัน แต่ถ้านับทองคำทั้งหมดจีนจะมีทอง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน คิดเป็นเงินถึง เก้า ล้านล้านบาท แค่ทองของจีนเนี่ยเท่ากับเงินสำรองของไทยทั้งหมดเลยนะ <laughs> แต่จีนก็อยู่แค่อันดับ หก ของโลก อ้าว แล้วใครรวยสุดล่ะ เพราะอันดับ ห้า สี่ และ สาม คือรัสเซียฝรั่งเศส อิตาลีที่มีทองคำราวๆ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย ตัน มูลค่า เก้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท อันดับ สอง เป็นของเยอรมนีที่ฟื้นจากสงครามโลกและตุนทองคำไว้เรื่อยๆ จนมีทอง สามพันสามร้อย ตัน มากถึง สิบสามจุดห้า ล้านล้าน แต่คนที่จะรวยขึ้นที่สุดก็คือ ชื่อนี้อีกแล้วเหรอ ยู เอส เอ ถึงตอนนี้จะมีทองน้อยลงจากที่ครั้งหนึ่งเคยมีทองมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก แต่ในคลังอเมริกายังมีทองถึง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัน ถ้าปรับมูลค่าตามตลาดตอนนี้จะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ คืออยู่เฉยๆมูลค่าทองที่ถือก็เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าจากเมื่อ ห้า ปีก่อน รวยขึ้นที่สุดโดยที่เขาไม่ได้ซื้อทองเพิ่มเลยด้วยซ้ำ ในกรณีที่ ยู เอส เอ ยังมีทองอยู่ตามที่ว่านะพัมพาม มีอยู่แหละ เฮ้ย แกคิดมากอะทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง